ท้ายนี้นะคะหลังจากการแถลงเรื่องการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ของสสฝั่งรัฐบาลแล้วนะคะในสถานการณ์เช่นนี้ดิฉันขอเสริมว่า ส่งไปยังนายกรัฐมนตรีนะคะว่าสถานการณ์ความเดือดร้อนจากการไม่ได้ตรวจโควิดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนทุกโรงพยาบาลที่ได้สอบถามไปนะคะต่างให้คำตอบว่าเตียงเต็มหรือว่าน้ำยาตรวจหมดนะคะซึ่งเป็นข้ออ้าง แม้กระทั่งในโรงพยาบาลรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภูมิพลโรงพยาบาลศิริราชหลายโรงพยาบาลก็ให้คำตอบเดียวกันว่าไม่รับตรวจเพราะว่าเตียงเต็มในขณะเดียวกันนะคะเพจ ในเพจสาธารณะนะคะ Facebook เพจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ปิดช่องคอมเมนต์ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาหมายความว่าปิดช่องรับแสดงความคิดเห็นมาเป็นเวลาเดือนกว่าแล้วนะคะไม่รับสะท้อนความคิดเห็นจากประชาชนดิฉันถามว่ามีนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตยที่ไหนที่แถลงฝ่ายเดียวนะคะเป็น one way communication ไม่ได้รับฟังเสียงสะท้อนแม้กระทั่งในเพจสาธารณะดิฉันขอตั้งคำถามไปยังท่านค่ะว่าจะปิดมัดมือมัดเท้าประชาชนไม่ให้แสดงออกและยังจะปิดปากอีกนะคะเรื่องนี้ดิฉันคิดว่าไม่เป็นธรรมกับประชาชนก็ขอเรียนฝากไปยังทีมงานที่ดูแลเพจนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะขอให้ท่านมีจิตใจเป็นนักประชาธิปไตยเป็นผู้รับฟังปัญหาที่แท้จริงถ้าท่านยังปิดการรับฟังแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ท่านก็จะไม่มีทางที่จะพัฒนาตัวเองได้หรือจะแก้ปัญหาได้ในเมื่อท่านรวบอำนาจบริหารจัดการปัญหาโควิดไปไว้ในมือแต่ผู้เดียวจากการเป็น single command รวบอำนาจบริหารจากรัฐมนตรีทุกกระทรวงไปไว้ในมือท่านนะคะ ก็เรื่องของทางดิฉันก็มีเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ